อ๋อไม่สูงค่ะ
ไม่ชงค่ะ
เอ่อกับสิบ ซื้อเอ็นค่ะซื้อสังค่ะ
จื้อก็เล่นได้ค่ะวะ
อ๋อก็หลิงต้าค่ะเนาะ
อ๋อ
อ่ามีซื้อซื้อเหลียวมีซื้อแทงอะไรซื้อตังเดียว
มีค่ะ
ใจอย่างค่ะ
ใจรุ่นหมองค่ะวะ
อ๋อก็หลิงต้านั่นก็ใจรุ่นหมองค่ะเนาะ
อ๋อ
อายุกาค่ะ
สี่สิบสามค่ะ
อ่าอาสักสี่สิบสามค่ะเนาะ
อ๋อ
เอ่อใจรุ่นหมองใน ป้าในที่ว่าเปิ้นมาหิมหิมเรียบเอาตีในป้าค่ะเนาะเป็นเจ้าของกองในในในเปิ้นมาหิมเรียบค่ะเนาะ
ป้าค่ะป้าค่ะ
อ่าป้าหลายเอกาค่ะ
ป้าก็เช่าอีกาใช่ไหมค่ะ
อ๋อหมอกเสาเอกาค่ะเนาะ
อ๋อ
เอ่อที่ว่าเจ้าของอันที่ว่าเสาเอกาที่ลินเฮาในเฮาเฮาคาเฮ็ดมาในหลายหลายสิบปีเมืองค่ะ เป็นเจ้าของมาหลายสิบปีเมือง
สามสิบปีเมืองค่ะ
อ๋อสามสิบปีแต่มาสามสี่สิบปีเขาเนาะ
อ๋อ
ก็ไม่เฮาก็เฮ็ดโอหลีๆเขาก็เข้ามาองค์ดีเข้ามา
เขา อ๋อ
หิมรีบเอา
ชิมเดียวค่ะ
เฮาก็เลยฮู้มาอันตั้ง
อืมแล้วค่ะ
ผมเลยย้อนเลยย้อนควางเดียวเขาเนาะ
อืมได้ย้อนค่ะ
อ๋อ ก็เหมือนอย่างตัวอูลุงสุสาตาเมื่อกี้อันถามนั้นก็ ย่าเหมือนกัน
เหมือนกันก็
อยู่หมู่บ้านเดียวกันเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะนั้นก็ได้เป็น <coughs> ใจรุ่นหม่องค่ะใจรุ่นหม่องนั้นก็ อ่า ก็อย่างเขาก็
ก็หลิงต้าค่ะ
ก็หลิงต้าค่ะเนาะอยู่วันใหม่
วันใหม่ชุงค่ะ
อ่าวันใหม่เหมือนกันก็ย่าเหมือนอย่างสลุงสลุง ตาตามสุตาตามเมื่อกี้เหมือนกัน
อ๋อ
อ๋ออันนี้เป็น เป็นศักดิ์เสค่ะเป็นศักดิ์เสที่ว่า เป็นเจ้าของตีอัน ญากงนี เปิ้นมาหิมเรียบเอาเสียแล้ว
ใช่ค่ะ
ยามเดี๋ยวนี้เป็นอมูเส อ่าเดี๋ยวเลยขึ้นลุ่มขึ้นใต้ว่าจังไหนแหละ
ใช่ค่ะ
อ่าให้ ผู้ใดได้ถ่อมได้ยินในก็ให้เป็นตอนสอนใจให้ฮู้ไว้เป็นตั้งหู้นำตั้งหันกว้าง หนังหืออ่า ว่าตอนนั้น ผู้ตอมยินเฮาคาย อยู่นั่นหนังหือบ่เดียมยามอยู่ในไหนให้บ่เลยฟังไว้เลยหังแฮนไว้ให้ฮู้แว่นตั้งนี่แหละจังเลยมาต้องถาม อ่าใจล้นหมอง ตั้ง ปลุงสุจาตาอยู่วันใหม่ ในเขา
ใช่ค่ะ
ยินดียินชมทั้งสองก้อค่ะ
อ๋อหมาย
อ๋อไม่สูงค่ะไม่สูงค่ะ
หมายสูงค่ะ